ฝากติดตามช่องแก้ว วอล์คเกอร์หน่อยนะคะ
อูมาอิถ้าสายหื่น เจ เอ วี ก็อย่าเพิ่งคิดมากนะครับ วันนี้ผมจะพาไปที่ร้านชาบู ที่ชื่อว่าอูมาอิ ร้านนี้เป็นร้านชาบูที่เปิดเป็นที่แรกในธรรมศาสตร์ เปิดมายาวนาน สิบ กว่าปีแล้ว เพราะอะไรที่ทำให้ร้านชาบูร้านนี้ถึงได้เปิดมายาวนานได้ถึงขนาดนี้ องุ่นไร้เมล็ดด้วย โอ้โห
ใช่ครับผม
ลงทุนน่าดูเลยอ่ะ ที่ร้านนี้ให้ความสำคัญกับพวกของกินเล่นดีมากเลยอ่ะที่นี่มีน้ำชาบูแยกหม้อ
คือของกินเล่น
ไม่ต้องปนกับใคร กินอิ่มได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลา อืมสองเจ็ดเก้าได้ทุกอย่างเลยนะรวมทั้งน้ำด้วย
ใช่
ก็ยังรวมในราคานี้โอ้โห
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
และแถมยังมีพิซซ่าให้คุณได้กินด้วย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุข ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อืม อร่อยอ่ะเต้าหู้ชีสนี่แนะนำนะครับ พลาดไม่ได้ ดีมาก โอ้หอมชีส ไปดูกับผมครับ แก้ววอล์กเกอร์ยูทูบเบอร์หิวโซ
ชอบน้ำจิ้มเขา เด็ด
หมู
แซ่บแล้วก็หมู
หมูด้วย ค่ะ
ค่ะเนื้อหมู
มันเนื้อนุ่มแล้วก็ ไม่มีมันเยอะค่ะ
น้ำซุปร้านนี้อร่อยกว่าทุกร้านในละแวกเนี้ยครับ
ถูกปากด้วยกินแล้วที่ไม่เหมือนที่อื่นมาหลายรอบแล้วแต่ก็ยังกินไม่ครบทุกอย่าง
ทำไมน้องน่ารักจังอะครับ
อันอันนี้จริงเหรอคะ
เออ อันนี้จริงจริงถามจริง
ไม่ถามจริง
<laughs> ตอบได้เปล่า
พี่สาวแนะนำมาค่ะ ก็เลยมาลองกินแล้วก็มาบ่อยอยู่ค่ะ ชอบกินพิซซ่าค่ะ ชาบูก็อร่อยค่ะ ชอบกิน
มีติไหมติ
ไม่นะคะ
เดี๋ยวพี่จะไปบอกเจ้าของร้านให้ว่าต้องปรับปรุงอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ไม่มี
ขอปรับราคาให้มันแพงกว่านี้หน่อยได้ไหม
ถูกลงก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ตรงถนนที่ชื่อว่าถนนเชียงรากนะครับ วันนี้ผมจะมากินร้านชาบู เป็นชาบูในตำนานร้านหนึ่งนะครับ เป็นชาบูเจ้าแรกของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ร้านจะตั้งอยู่ในซอยเอ่อ U Square นะครับ อยู่ใต้หอพักที่ชื่อว่าทวินทาวน์ ถ้าเข้ามาด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็น U Village นะครับผม ตอนนี้เรามาถึงหอพักที่ชื่อว่าทวินทาวน์แล้วนะครับ ร้านอูมาอิชาบูจะอยู่ใต้หอพักเนี้ยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสามโมงนะครับ ผมมาก่อนเวลาก็จะได้คนน้อยๆเช่นเคยนะครับ ตอนนี้มาถึงหน้าร้านแล้วครับ ด้านหน้านี้เขากำลังทำพิซซ่าอยู่เลย ที่นี่คือมีพิซซ่าด้วยใช่ไหมว้าว พิซซ่าน่ากินมากเลย พิซซ่านี่ก็รวมอยู่ในราคาของชาบูด้วยใช่ไหม แจ๋วแจ๋วขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผม
ครับผม
ร้านบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ครับ
เราเป็นใครเอ่ย เป็นพนักงานที่นี่
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกิฟต์ครับ
ชื่อน่ารักมากเลย
ชื่อจริงเรียกยาก
ชื่อจริงชื่อสมชาย ชื่อเล่นชื่อกิฟต์ป่ะ
ใช่ ครับ
<laughs> ใช่เหรอ เป็นร้านชาบูบุฟเฟ่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็บริการตัวเอง
ตรงนี้มีไอติมเหรอ
ใช่ครับผมจะเป็นไอติมวอลกับไอติมไอเต้จะมีสองอย่างครับผม
มีอะไรบ้าง พี่ชอบกินไอติมอ่ะน่ากินอ่ะเรามากินไอติมบุฟเฟ่กันดีไหม
ประมาณสิบสองรสครับผม
ปกติบุฟเฟ่ที่อื่นนี่ไม่ได้มีไอติมรสชาติเยอะขนาดนี้นะอ๋อมี rum raisin ด้วยอ่านี่
ครับผม
rum raisin ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีไอติมรสใบโหระพาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี ยำสาหร่ายเหรอเฮ้ยเปิดดูหน่อย
<laughs> ใช่ครับได้ครับ ได้เลย
อ๋อเป็นเป็นยำเหรออันนี้
ใช่ครับเป็นยำสาหร่าย้
โอ อุ้ยผลไม้ดีอ่ะมีแอปเปิลด้วยอ่ะ
ที่เด็ดที่สุดที่เด็ดที่สุดเลยนะครับเป็นพิซซ่าด้วยนะครับผม
อันนี้เป็นหน้าอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นหน้าแฮมครับผม
อ่า
อิสลามก็ทานได้นะครับเป็นแฮมไก่ครับผม
สลามก็กินได้ด้วย
ได้ครับ
สบายเลยถ้าเกิดแบบคนไม่มีศาสนากินได้ปะ
อ๋อได้แน่นอน <laughs> โอเค
ผมเป็นพุทธครับผมเป็นพุทธครับเดี๋ยวจะโดนดราม่าครับที่ร้านนี้ให้ความสำคัญกับพวกของกินเล่นดีมากเลยอ่ะ
อ๋อครับผม คือของกินเล่นถ้าลูกค้าอยากทานซีฟู้ดก็ทานได้เลย
สองเจ็ดเก้าได้ทุกอย่างเลยนะรวมทั้งน้ำด้วยก็ยังรวมในราคานี้โอ้โห
ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วครับผม
คือร้านอื่นมีหนาวนะปรุงไซส์ใหญ่อยู่นะ
เป็นสันชั้นครับตัวนี้เป็นสันคอข้างล่างสุดก็เป็นเนื้อครับผมตรงนี้จะเป็นพวกหมูหมักไก่หมักปลาหมึกครับผมเป็นแมงกะพรุนนะครับพนักงานจะบอกกันเองครับว่ามีน้ำซุปอะไรบ้างแล้วก็อิสลามสามารถทานได้เต้าหู้ชีสครับผม
โอ้ยเต้าหู้ชีสอยากกินน่ะ
ครับสาหร่ายวากาเมะนะครับเส้นแก้วแล้วก็ข้างล่างเป็นบุกบุกไข่ดาวบุกเส้น เส้นอุด้งครับผม
อันนี้จะเป็นโซนผักเนาะ
ครับ
ผักที่นี่แบบดูสดมากอ่ะเพิ่งเก็บมาจากดินเลยปะเนี่ย
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับเป็นตลาดมา
ทำไมมันสด สดได้ขนาดเนี้ย
เป็นน้ำเอสครับผม มี
ไปร้านไหนก็มีแต่ S ทั้งนั้นเลยนะ S ควรจะเข้าโฆษณาช่องผมบ้างแล้วนะครับโอ้น้ำมีน้ำแก้ควยด้วยเห็นต้นซากุระแล้วก็หายคิดถึงญี่ปุ่นเนาะ
ใช่ครับผม <laughs> ใช่ครับผมถ่ายลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหม อ่าถ่ายวิดีโอเล่นได้ไหม
ครับ ได้ครับได้
อ๋อได้ใช่ไหม
โอเค
เรามีโต๊ะให้บริการอยู่เท่าไหร่ครับ
สิบโต๊ะครับผม
รีบมาไวเนาะจะได้มีโต๊ะแน่ๆแล้วไปหาอะไรกินกัน
ใช่ครับ น้ำซุปจะมีสามแบบครับผมมีน้ำใสน้ำดำน้ำต้มยำครับผม
พี่อยากได้สามแบบเลยอ่ะ
อ๋อได้ สำหรับพี่เดี๋ยวผมจัดให้เลย
คือ ไปเดี๋ยวลองดูน้ำซุปกันครับระหว่างเราน้ำซุปไปหาน้ำกินก่อน
โอเค เขียวแกะโคยน้ำพันแล้วก็น้ำดื่มแล้วก็น้ำเอสนะครับ
วัยรุ่นอย่างพี่จะต้องเป็นน้ำเก๊กฮวยแล้วกัน นี่น้ำเก๊กฮวยเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรา
สดชื่นไหมครับ
เฮ้ยดีดีเก๊กฮวยไม่หวานอ่ะเออใช้ได้นะ
กำลังดีใช่ไหมครับ
หอมเออหอมดีโอเคมีอะไรกินเล่นบ้างระหว่างรอน้ำซุป
เป็นไฟกับนักเก็ตนะครับผมให้ลูกค้าสั่งก่อนค่อยทำครับผมจะให้ลูกค้าทานแบบร้อนๆครับ
อ๋อ แนะนำน้ำจิ้มพี่หน่อย
น้ำจิ้มจะมีสี่ตัวเลยครับ
อ่าเป็นไงบ้าง
เป็นซีฟู้ดครับอันนี้จะเป็น
อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
เป็น original ครับผม
ต้นตำรับ
ใช่ครับผม
อืม
ตัวนี้จะเป็น spicy ครับผมจะเผ็ดจี๊ดมาเลยอะครับใครรักเนื้อนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับกับเนื้อ
น้ำจิ้มแจ่ว
ใช่ครับเคียงๆครับผมพริกกระเทียมครับผมใช่ครับผม
เครื่องเคียงให้ด้วยเนาะ คือตักพวกเครื่องเคียงได้ไม่อั้นเลย
แล้วก็ แล้วก็พอนสึ
พอนสึด้วย
ใช่ครับผม
พอนสึนะ
ใช่ครับถ้าอยากให้เผ็ดนิดนึงใส่พริกได้เลย
เผ็ด
แล้วก็กระเทียมนิดนึงนะครับเพื่อความหอมจากต้นหอมนะครับใส่มะนาวลงไป
น้ำจิ้มนี่เห็นได้ข่าวว่าที่นี่เขาต้องมีผสมน้ำจิ้มต้นตำรับกับน้ำจิ้มเผ็ดใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับผม แล้วก็ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับผม
ซีฟู้ดกับจิ้มแจ่วเนี่ยนะ
ใช่ครับผมผสมกันโอ้โห
เหรอ เฮ้ยมันเข้ากันเหรอ
เข้ากันครับผมจิ้มกับเนื้อสุดยอดเลยครับ
อ่าเดี๋ยวต้องลอง เฟรนช์ฟรายกับนักเก็ต กินเฟรนช์ฟรายรอ ของกินเล่นที่นี่ดีมากเลยเพราะว่าจะทอดใหม่ๆเมื่อลูกค้าสั่งถูกไหม
ใช่ครับผม
น้ำชาบูมีทั้งหมดสามสไตล์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะมีแบบน้ำใสนะครับจะเป็นซุปไก่ครับผมต้มยำนะครับใช่ครับ
ของขึ้นชื่อเมืองไทยเนาะ
ครับผมซุปญี่ปุ่นครับผมเป็นน้ำซุปดำครับผมหมูสไลด์ก่อนเลยนะครับผม
เนื้อ ไส้หมูส่วนไหนอ่ะ
เป็นสันคอครับผมลวกแช่ประมาณเจ็ดวิครับผม
น้ำจิ้มเข้มข้นดีอ่ะน้ำจิ้มดีหมูสไลด์เจ็ดวินุ่มดีมากหมูหมักงาบ้างลองกับน้ำชาบูเป็นตำต้มยำ หมูหมักงาเดี๋ยวลองกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูนะครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกับน้ำจิ้มแจ่ว อืมดี นุ่ม
ใช่ครับผม
น้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มแจ่วเข้ากันเฉยอืมเนื้อวัวนะครับผมลองเป็นเนื้อบ้างเป็นเนื้อส่วนไหนครับ
ผสมใช่ครับผสมกัน เป็นสันคอครับผม
ลองเนื้อบ้างครับ เนื้อนุ่มอร่อยมากเดี๋ยวลองเนื้อกับน้ำจิ้มแจ่วดูบ้าง น้ำจิ้มแจ่วนี่อร่อยกว่าที่คิดนะ อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดเปล่าก็อร่อย แล้วกุ้งก็สดเด้ง ลองเต้าหู้ชีสบ้าง อืม อร่อยอ่ะคือมันอร่อยเพราะว่ามันมีชีสอยู่ด้านในอ่ะ
ใช่
เป็นเต้าหู้ปลาแล้วก็ข้างในเป็นชีสเยิ้มๆอยู่ข้างในโอ้โหกัดแล้วมันปลิ้นเลยนะเต้าหู้ชีสนี่แนะนำเลยครับพลาดไม่ได้ดีมาก
ใช่ครับ
โอ้หอมชีสเดี๋ยวคราวหน้าผมมากินร้านอูมาอีอย่างแรกที่ผมต้องสั่งเลยคือเต้าหู้ชีสแน่นอนเลยครับ อยากเห็นชีสเยิ้มๆข้างใน อืม หอมชีสมากครับเต้าหู้ปลาใช่ไหมมันนุ่มละมุนลิ้นมาก
เผ็ดมากกินไม่อยู่
เป็นเบคอนครับผม
อ่าลองเบคอนดูบ้าง
ครับผม
เบคอนน้ำดำ
เจ็ด
อันนี้ก็จุ่มจิบเจ็ดวิเหมือนกันนะครับ
ลองเบคอนเจ็ดวิ อืม ผมทำหน้าอร่อยมากเลยใช่ไหมพี่
ใช่
ไม่ได้แกล้งเลยเนี่ย ชาบูอร่อยมาก เดี๋ยวพักก่อนมาพักเบรกชาบูกันด้วยพิซซ่ามาเพิ่มความอิตาเลียนกันหน่อยพิซซ่าก็เป็นหนึ่งในเมนูบุฟเฟ่ต์เนาะ
ครับ ใช่ครับผม
คือถ้าคนดูตั้งใจจะกินมากินพิซซ่าอย่างเดียวเลยก็ได้นะ
ใช่ครับผมแฮมชีสครับผม
แฮมชีสเหรอ พิซซ่าแฮมชีสครับ อืม อืม พี่ว่าเปิดเป็นร้านพิซซ่าเพิ่มอีกร้านดีไหม
ได้ครับ
ขายตั้งหากไปเลย
ได้
อร่อย
แป้งจะเป็นแป้งนานุ่มนะครับผมแป้งทำเองไม่ใส่สารกันบูด
ถึงว่าพี่กินไปไม่รู้สึกรสชาติของสารกันบูดเลย คนที่ชอบแป้งแบบหนานุ่มอ่ะ
ใช่
พิซซ่าอร่อยมากครับ
ท้ายด้วยผลไม้นะครับผมแล้วก็เตรียม
อ่าเดี๋ยวมาตบท้ายกันปกติไลน์บุฟเฟ่ที่อื่นก็ไม่ค่อยมีแอปเปิลกันนะที่นี่มีนะเนี่ยองุ่นไร้เมล็ดด้วยโอ้โห
ใช่ครับผม
ลงทุนน่าดูเลยอ่ะ เป็นรูปต้นไม้ด้วยนะไม่ใช่แอปเปิลเนื้อทรายนะ
ครับ
คือของบุฟเฟ่นี่เอาแอปเปิลเนื้อกรอบมาของฟูจิใช่ไหมครับของเสริมพวกผลไม้ดีขนาดนี้นะครับ
ใช่
ไหนกัน
องุ่นครับองุ่นไร้เมล็ดครับผม สุดยอดมากเดี๋ยวลองไอศกรีมปิดท้ายกันนะครับเดี๋ยวพี่ลองเป็น
ครับผม
rum raisin นมฮอกไกโดสตรอเบอรี่เชอร์เบตด้วยอ่ะเดี๋ยวลองดู หอม มากินไอติมอย่างเดียวคุ้มแล้วนะ ถือว่าตัวเองโชคดีมากๆเลยที่ได้เจอกับร้านบุฟเฟ่ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดแบบนี้ขนาดพวกของที่ไม่ใช่เป็นของเมนูหลักยังเลือกของดีมาให้ลูกค้าก็ขอบคุณกิฟต์นะมาดูแลพี่เอ่อตอนจนอิ่มเลยนะครับขอบคุณมากๆฝากร้านหน่อย
ครับผม
นะครับ
ตอนนี้มีสองสาขานะครับผมสาขาตรงข้ามหมอธรรมศาสตร์แล้วก็ฝั่งเดียวกันกับธรรมศาสตร์อยู่ใต้ตึกหอพักทวินทาวน์นะครับ
ขอบคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่ดูมาถึงจบคลิปนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากร้านดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ
ฝากกดติดตามช่องแก้ว วอร์คเกอร์หน่อยนะคะ